สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้าพี่น้อง สวัสดีนะคะ พบพ้อกับสาวเขียวค่ะ มื้อนี้เขียวแฮง เมื่อวานนี่อาบแดดเบิดมื้อพี่น้อง จนเขียว แทนแทนแทน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย สั่งหัวเชื้อเห็ดฟางมาทดลองปลูก ก็บ่แพงดอกพี่น้อง ชุดนี้ ชุดหนึ่ง 300 บาท นางอยากปลูก นางอยากลองปลูก นางก็ศึกษามาจากยูทูบนะคะ เป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องดูในยูทูบนะคะพี่น้อง นางสิปลูกเห็ดฟางใส่ตะกร้า ปลูกสักสองตะกร้าพี่น้อง ทดลองปลูก คันมันออกเฮาก็ปลูกขาย เพื่อมีรายได้พี่น้องค่ะ สิออกให้นางอยู่บ่ เสื้อผู้พระเจ้า <laughs> นางสิทดลองปลูกเห็ดฟางนะพี่น้องเอ้ย เอาแบบว่าปลูกใส่ในตะกร้าหั้นนะ เดี๋ยวมันออก มาลุ้นนำกันว่าเห็ดฟางนางจะออกหรือเปล่า ปลูกใส่ตะกร้าจะได้ง่ายๆ เห็ดเพื่อย ศึกษามาจากยูทูบ มันเป็นคือใยฝ้ายเนาะพี่น้องเนาะ หัวเชื้อมัน ฮักกะฟื้นพี่น้องเอ้ย มีแต่งานกับงาน เกิดมาเป็นสายบุญแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีงานอีกหมู่บ้านหนึ่งก็มาขออีกแล้ว มาขอผ้าป่า ขอให้ซอย เพิ่นกำลังเฮ็ดพระพุทธสิมมา เพิ่นกำลังเฮ็ดไอ้โบสถ์ สร้างโบสถ์ ก็ใส่กระเทยไปซอยอีกแล้วค่ะ ทักหามาลาจะไปหาหมอหรือยังเนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นดอกไม้นะคะพี่น้องคะ ป่าดอกไม้นาง ป่าดอกดาวเรือง บ่แม่น ดอกไอ้ทานตะวัน นางกะสิขยี้ไอ้เชื้อมันก่อนพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้ผสมกับอาหารเห็ด แล้วก็จะเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นใส่ตะกร้า ศึกษาจากในยูทูบพี่น้องเอ้ย ปลูกใส่ตะกร้า ถ้ามันออกก็จะสั่งมาปลูกเพิ่มนะคะ อันนี้เอามาทดลองเฉยๆค่ะ เบิดชุดนี่กะ 300 พอดี ฟางเฮากะเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยพี่น้อง สองตะกร้าพอบ่น้อพี่น้องจ๋า สามถุงพอดีเป๊ะ เราก็จะผสมหัวอาหารลงไปพี่น้อง เพิ่นจัดมาให้ นางขยี้ละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ลงไป ป๊าด บอกว่าให้ใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกๆ เลยค่ะ พี่น้อง อีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ มาลุ้นคำว่าเห็ดนางสิออกบ่ นางบ่เคยปลูก แต่นางอยากลองปลูก ชอบเพื่อปลูกผักปลูกหญ้านะพี่น้องเนาะ เนี่ยก็ต้องลอง ปลูกได้บ่ได้ก็ต้องลองนะคะ ไม่ลองแล้วจะรู้เหรอคะ แถวบ้านนางนะบ่ค่อยมีเห็ดฟางนะพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีเห็ดฟางขาย แทนแทนแทน เสร็จเรียบร้อย เอา อ้าว ผัดละเหลือถุงหนึ่ง นางก็ตากาย นางบ่เห็นพี่น้องเอ้ย คลุกแล้วก็สิใส่ตะกร้านะคะ โอ๊ย ทำไมมันดำจังเลยพี่น้องคะ ทำไมกระเทยดำจังเลยคะ อันนี้คือฟางที่นางเตรียมไว้แล้วนะคะพี่น้องค่ะ โอ๊ย ตะกร้ามันน้อยไปบ่ หาซื้อตะกร้าใหญ่ก็ได้ เพิ่นบอกว่าทำแน่นๆ ลองปลูกเป็นตะกร้าก่อนพี่น้อง ต้องให้มันได้สี่ชั้นนะเพิ่นว่า มันจะเป็นให้นายอยู่พี่น้อง หาแต่แนวสรรหาแนวมาเฮ็ด นี่จ้ะ ว่าสิไปเก็บผักดอกผักติ้วมาซุปพี่น้อง ผักติ้วอยู่ไอ้ <coughs> ข้อยว่าแต่ไอ้ป่าซากุระลาวพี่น้อง ติ้วบ้านนางน่ะหลายแฮง ขับรถมาตามทางว่าแต่ซากุระลาว ชั้นที่ 1 ไปแล้ว ชั้นที่ 2 ตามมานะคะ บอกให้ได้สี่ชั้นเพิ่นว่า สิออกให้นางอยู่บ่คะ ให้มันออกดกๆ เด้เนาะพี่น้องเนาะ คือสิแบบตาสะออน คันมันออกนี่สองตะกร้านี่ก็กินบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย สาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดในคลิปออกเป็นถุง <coughs> ออกหลายแฮง บุญบ่ทันเซา บุญใหม่มาอีกแล้ว หลังบ้านฉันนี่ นางยังไม่ได้เซาเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย สองเลยพี่น้อง ชั้นที่ 3 อย่าลืมมาลุ้นนำกันนะคะพี่น้อง มันจะออกให้นางหรือเปล่าคะ นางอุตส่าห์ลงทุน นางอยากปลูกนะคะ บาดมันออกมันจั่งสิได้เป็นตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงนะ เดี๋ยวเฮาอยากกินเฮาก็หาซื้อกินก็ได้พี่น้อง แต่มันบ่มีความสุขเท่าได้ปลูกเองดอก ปลูกผักคือกัน เพื่อสิใหญ่ เพื่อสิได้กิน แต่ว่าบ่มีความสุขเท่าปลูกเองนะคะ ชั้นสุดท้าย สุดท้ายนะคะ อยู่นาไอ้อ้ายอะ ยามฝนมันออกพี่น้อง ไอ้เพิ่นซื้อหัวเชื้อสิแหละมาหว่านไว้ พอเฟืองมันเน่าปุ๊บ เฮาน่าสิใส่ปุ๋ยคอกนำเนาะ ลืม ส่วนสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลุ้นนำกันนะคะพี่น้อง มันสิออกให้นางอยู่บ่ครับ ว้าย หนัก เสร็จไปแล้วหนึ่งตะกร้านะคะ ตะกร้าที่สอง ตามมาติดๆ จ้ะพี่น้องขา พี่น้อง มีแนวเฮ็ดหาแต่แนวปลูก มันเลยโทรหาอำมาลาอยู่ มันไปหาหมอยัง หมู่ก็โอ้ย คุมมันไปหาหมอ บ่ไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงนาง น่าจะเป็นมื้ออื่นเช้าแล้วน่าสิไป มะเขือเทศนางดกดกพี่น้อง จ้าก็กินนำบ่ทัน ผมจะได้เก็บไปขายนะคะ ในลงเพจว่าไผอยากปลูก เพื่อนไผอยากกินตำบักหุ่ง อยากได้มะเขือเทศไปเอาเลยนะคะ ดกแฮง มะเขือเทศน้อยเป็นงุ่นๆ อยู่ หนึ่งตะกร้าเสร็จไปแล้วนะคะพี่น้องคะ ตามด้วยตะกร้าที่สอง ป๋าแส่เฟืองบักหลายหนึ่ง พี่น้องค่ะ คันซั้นก็สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ดก็มาปลูกเห็ดนะคะ พี่น้องเห็นดอกไม้นางบ่ สวยนะคะ บานหมดแล้วผู้พี่น้อง ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามเบิ่งว่าอีกประมาณ น่าจะ เพราะว่าเฮาอบ 3 มื้อเฮาจะมาเปิด ก็อีกอาทิตย์หนึ่ง น่าจะเกือบ 2 อาทิตย์จั่งมาติดตามว่ามันสิออกบ่พี่น้อง หรือบ่ออก มาติดตามตอนนั้นนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ